เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Pocket Bee นะก็วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมเกม Pocket Bee นะเพราะว่ารู้สึกว่า Pocket Bee ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นประจำแล้วเอ้าเดี๋ยวนะผมยกเลิกไปแล้วนี่มัน มันเป็นเกมที่เราจะต้องเข้ามาเล่นเป็นประจำแล้วนะครับเพราะว่ามันอัปเดตระบบใหม่มาเนี่ยระบบมัน บังคับให้เราต้องเข้ามาเล่นเกมนะฮะเออซึ่งต่อจากนี้ก็จะมีคลิปการเล่น Pocket Bee เยอะขึ้นนะว่าแต่ก่อนไม่ค่อยมี เพราะว่า Pocket Bee มันเล่นมันแล้วมันทิ้งไม่ได้ไงแล้วแบบเวลามีอะไรมาใหม่ๆก็ค่อยมาอัดให้ดูแต่คราวนี้คือมันจะมี มีอะไรให้ดูเรื่อยๆแหละเออโอเคเดี๋ยว ผมจะต้องเคลียร์ ในแต่ละวันของผมก่อนวันนี้ก็เข้ามาเยี่ยม Pocket Bee ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับเข้ามาเคลียร์นู่นนั่นนี่เฉยเวลาเข้าเกมมาก็จะมาเคลียร์รังผึ้งฝ่ายตรงข้ามนะเหมือน ถ้าเป็นเกมมดก็เหมือนมาเคลียร์รังมดแดงอะ อย่างนี้จะเป็นรังผึ้ง ผมว่าผมเริ่มรู้สึกว่าเกมมันชักจะเหมือนกันมากๆเลยนะ เพราะว่า Pocket Pocket Ant ใช่ไหม Pocket Ant ก็จะมีเออเขาเรียกอะไรวะ มีลูกโอ๊กให้เก็บ Pocket Bee ก็จะมีเต่าทองแล้วก็ Pocket Ant เวลาเข้ามาก็จะมีเอ่อสู้กับ สู้กับอะไรวะ สู้กับมดแดงอันนี้ก็จะเป็นสู้กับผึ้งฝั่งตรงข้ามเออผมว่ามัน มันมันมันคล้ายกันเลยแหละเนาะเหมือนกันเลยผมว่ามันก็ควรจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่อืมแต่ผมก็คิดว่าผู้พัฒนาเขาอาจอยากจะได้ความแตกต่าง ในเกมนะเหมือนแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนกันเลยเกมใหม่กับเกมเก่าอะไรเงี้ยมัน เขาก็เลยลองเหมือนแบบ เปลี่ยนแนวการเล่นตอนแรกนะมันไม่ work เขาก็เปลี่ยนมาแบบแนวที่มัน work กว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ ตึ๊ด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 โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บ stun ไว้ด้วยครับเพราะว่าข้างในนี้เผื่อมี ทหารอยู่ มีไหม เราต้องฆ่าผึ้งเขาให้หมดก่อนนะครับถึงจะฆ่าราชินีได้นี่ไง กัดกัดกัด เออมันไปกัดอะไรวะเนี่ยไปกัดคนงานเฉย กัดทหารมันสิ อ่า ผึ้งเขาเหลืออยู่ห้าตัวทั้งหมดอีกตัวหนึ่งน่าจะบินออกไปเมื่อกี้ กัดเลยได้ไหมไม่ได้ต้องเหลือตัวเดียวครับต้องเหลือราชินีตัวเดียวเราถึงจะฆ่ามันได้นะโอเคเราออกไปดีกว่า มา อ่ะผึ้งผมไม่ออกมาเออออกมาแล้ว จัดการ โบบะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูเรามาเก็บ Daily Quest ดีกว่าวันนี้ อืม นี่ฆ่าตัวนี้ก็จะได้เพชรมาใช้นะฮะเหมือนเกมมดเลยเกมมดก็ฆ่ารังมดแดงก็จะได้เพชรเกมนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราฆ่าแมลงเจ็ดตัวเราก็จะได้อ่าอะไรวะเนี่ย ฆ่าแมลงเจ็ดตัวใช่ไหมเอ้ยผึ้งดิอันนี้ฆ่าผึ้งเจ็ดตัวแล้วก็สร้างปลูกต้นไม้สองต้นครับสามไทม์มา ครับก่อนเลยกันครับ ครับก่อนเลยกัน ครับครับอ้าว ครับเออ หนึ่ง สอง เฮ้ย สามโอเคเรียบร้อยรับ quest ไป แล้วก็ปลูกต้นไม้สองต้นครับ ปลูกต้นไม้สองต้น ปลูกต้นหนึ่งอ่า สองโอเคเก็บ quest แล้วก็เราฆ่าผึ้งอีกเจ็ดตัวเราก็จะได้ daily quest นะ โอเคผมว่าน่าจะมีผึ้งให้เราฆ่าถึงเจ็ดตัวแล้ว มาตามพี่มาไอ้น้อง มา ลุย ไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเลยอยู่นี่โอ้โหมันจะเจ็ดก็ไม่เจ็ดนะ มันมีหกตัวอยู่นี่ไม่เป็นไรครับเราก็ฆ่าไปหกตัวก่อนแล้วกัน นี่สตันมัน โอ้ผึ้งตาย ผึ้งทหารตายแบบสิ้นเปลืองทรัพยากรมากเพราะว่ามันใช้เยอะมากกว่าจะสร้างแต่ละที ตายอีกแล้ว หกหกตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปฆ่าอีกตัวหนึ่งแล้วสั่งมันกลับบ้านเผื่อวันหลังมีภารกิจ <laughs> ฆ่าผึ้งอีก ไปฆ่าตัวหนึ่งแล้วกลับบ้านเลย พอแล้วเราเก็บ Daily Quest ก็พอ โบะอันนี้ตัวอะไรครับ อุ้ย Hummingbird อีกแล้ว มันอะไรวะเนี่ยมันไม่ยอมกลับกันครับผม มาไม่ยอมกลับก็ฆ่ามันให้หมดเลยแล้วกันครับ มา ไหนอะหมดแล้ว โอเค ผมเหมือนผมจะปลูกต้นสีดำไว้ก่อนเพราะที่ผมจะออกเกมหรือว่ามันหมดแล้ววะโอเคน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว เอ่อผม refresh เปลี่ยนเป็น เก็บ เก็บอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการ Hummingbird ก่อน มันมันเหมือนมันเปลี่ยนที่เกิดใหม่ของแมลงอะนะเอ้ยของของของ ของไอ้พวกที่ไม่ใช่แมลงอะเขาเรียกว่าอะไรวะสัตว์เลี้ยงเอออันนั้นแหละ มันเปลี่ยนมาเกิดแบบ ฝั่งนี้มากขึ้นอะแต่ก่อนมันจะเกิดอยู่ฝั่งฝั่งของเราใช่ไหม แต่มาเกิดฝั่งนี้มากขึ้นมา ลองดู ลองสุ่ม stat เต็มมาให้สักอันนี้มา จะเป็นอะไรที่ ขอบพระคุณมาก อุ๊ย เวรกรรมเอ้ย โอ้ย <laughs> fail เมื่อกี้ fail ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปจัดการมันใหม่ ว่าจะเอา stat เต็ม มันจะได้ไหม แต่ผมไม่ได้ พี วี พี นานแล้วนะเกมนี้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปลง พี วี พี ดีกว่า มา stat เต็มหน่อยเพื่อน มา ปึ๊บ โห ดูดิ กว่าผมจะไปเก็บ stun มาแต่ละทีนี่ไกลมาก ผมรอเลยแล้วกัน ผมรอเก็บเลยครับ เรียบร้อย โอ้โห เอ้า เฮ้ย ถือว่า stat ดีนะ ไม่เต็มแต่ก็ดีเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดู stat หน่อย ถึงมันจะไม่เต็มแต่มันก็เยี่ยมยอด ดูดิ ตัวที่เราเล่นอยู่คือตัวนี้ โอ้ แต่ ก็ไม่เยี่ยมอ่ะ ไม่เยี่ยมอยู่ดีอ่ะ เล่นไม่ได้อยู่ดีครับ ลบออกไป เฮ้ย ผมว่าจะเก็บฟีโรโมน เยอะๆละ ตอนเนี้ยจะอัพ อัพแมลงเราให้แบบเทพๆไปเลย แล้วค่อยไปสู้กับเขาทีเดียว อืม แล้วต้นไม้สีดำผม น่าจะต้นนี้หรือเปล่า มีบับเบิ้ลบีเฝ้านี่น่าจะใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้นไม้สีดำผมไปอยู่ไหนหมดวันเนี้ย ตอนนี้ผมต้องการฟีโรโมนสีดำสีส้ม โอเค กับสีน้ำเงิน ผมเก็บสีส้ม หาเก็บสีส้มก่อนแล้วกัน สีส้ม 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 นี่ไง สีส้ม เก็บไป ต้อง refresh มันก่อนนะฮะ ปึ๊บ ก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับเกมผึ้ง เดี๋ยวผม ขอฟาร์มเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะมีอะไรมาอัปเดตมาเล่นให้คุณผู้ชมดูในเกมผึ้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกัน ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เรา ทีนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย